ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนลูก
ตอนนี้อยู่ในเมืองครับเมื่อกี้แม่รับน้องมารับน้องครับ
แม่มารับแล้วเราพามาเดินเล่นในเมืองกันนะ เด็กเลิกโรงเรียนนะคะ ก็พามาเดินเล่นในเมือง เดี๋ยวจะพาไปกินไอติม แล้วก็พาไปซื้อของนะคะในห้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อะไรนะครับ
เดี๋ยวไปกินไอติม
โอเค เดี๋ยวไปกินไอติม เดี๋ยวแม่เห็นดอกไม้ เดี๋ยวแม่ให้ดูดอกไม้นิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยๆ ขึ้นเต็มเลยนะคะ มีเด็กมาเล่นด้วย เห็นไหมคะ เด็กมาเล่น ไม่ถ่ายให้ดูหน้านะคะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปต่อบิ๊กบอส ไป
เหยียบ
ไม่เหยียบครับ น้องไม่เหยียบไป ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เป็นใจกลางเมืองที่โบอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือน ที่เรามาทำเอกสารเป็นอำเภออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกินไอติมกันค่ะกับบิ๊กโบ๊ท บิ๊กโบ๊ทสนุกมากเลยวันนี้ นี่ค่ะเราก็พามาเดินในห้างนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นเทศกาล Ostern นะคะ ก็จะเป็นเทศกาลหาไข่นั่นเองนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเอาไข่นะคะ และก็เอาพวกสิ่งของพวกนี้นะคะ ไปแอบซ่อนไว้ตาม ในสวนนะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆไปหานะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายนะคะ ก็เป็นความเชื่อว่ากระต่ายได้มาออกไข่ไว้นะคะ แล้วก็เด็กก็จะไปเก็บไข่นะคะ เห็นไหมคะ มีทำเป็นรูปไก่นะคะ เป็นกระต่ายนะคะ ก็ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีนะคะ ก็เป็นคล้ายๆกระเช้าบ้านเราค่ะ เป็นรูป แมวก็มีนะคะ แล้วก็เป็นรูปหมูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ เป็นพวก ขวดๆ เป็น แยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีนะคะ หลากหลายนะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะ เราพามาชมนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราที่เมืองไทยไม่มีนะคะ ส่วนโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกไข่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็บอกนิดนึงนะคะว่าไข่พวกนี้นะคะทำมาจากช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะ จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็เป็นกระต่ายสีม่วง สีทองนะคะ นี่ค่ะ สีฟ้าค่ะ เยอะมากเลยนะคะ และบอกได้เลยนะคะว่าเด็กๆชอบ อันนี้จะเป็นกระต่ายทองนะคะ เดินไปดูนะคะ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แล้วก็ได้ชมบรรยากาศนะคะ และเดี๋ยววันที่เขาทำกิจกรรมกันโบก็จะถ่ายวิดีโอนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันอีกค่ะ นี่ค่ะ เด็กชายบิ๊กโบ๊ทก็มาเดินกันนะคะ หลังจากที่เราเลิกโรงเรียนนะคะ ตรงโซนนี้นะคะ คิกขุน่ารักเชียวเลยนะคะ ดูค่ะ เยอะมากนะคะ บิ๊กโบ๊ทค่ะ นี่มา สามารถเลือกซื้อได้นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ กระต่ายตัวโตๆนะคะ เขาจะจัดแบบว่าเหมือนเป็นเทศกาลบ้านเราถ้าเหมือนสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่เป็นเทศกาลไข่นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยช็อกโกแลตนะคะ และตรงนี้ค่ะ จะเป็นไข่ไก่นะคะ ซึ่งเป็นไข่ไก่จริงๆนะคะ เขาเอาไปต้มนะคะ แล้วก็เอามาระบายสีหลากหลายสีนะคะ พามาชมโซนนี้อีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทานไอติมกันดีกว่าค่ะ เราซื้อของแล้วไปนั่งพัก แล้วก็ไปทานไอติมกันนะคะ
มานั่งนะคะ พักผ่อนน้องเปิดน้ำให้แม่หน่อย
อย่าเปิดนะ
เปิดแต่ไม่เป็นไรลูก เล่นนะคะ เดินมาได้สักพักหนึ่งเราไปซื้อน้ำมาเมื่อกี้ ก็ มากินน้ำดื่มน้ำกัน
โอ้
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ ต้องมีน้ำส้มครับ
นม ฮะ
ต้องมีน้ำส้ม
น้ำส้มเหรอ อร่อยไหม ของแม่เป็นน้ำแอปเปิ้ล แล้วก็มีองุ่นด้วย
แม่ครับสายอยู่ไหนอะ
ฮะ
สายอยู่ไหนครับ
อยู่ในกระเป๋า โอเค เดี๋ยวเรานั่งพักผ่อนนะ ให้ดูรอบๆนิดนึง เดี๋ยวเรามานั่งพักผ่อน เรานั่งใต้ต้นไม้นะคะ แต่ว่ามีแดดนะคะนิดนึง แต่ก็หนาว
อยู่กระเป๋าไหน
หนาวมากเลย
ว้าว
อากาศหนาวแต่ก็กินไอติม ใช่ไหม
อร่อยมาก
เป็นอะไรนั่นข้างใน
ช็อกโกแลตครับ
เป็นช็อกโกแลต ข้างล่างมันใส่อะไรบ้าง ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
พาเด็กมา กินไอติม ตอนนี้ร้านไม่มีให้นั่งเนอะ ต้องซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียว ก็เลยต้องมานั่งกินใช่ไหมครับ
ก็นั่งกินตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
ดูครับ
ทำไมครับ
ช็อกโกแลต
ดูกระเป๋า นักเรียน แล้วรถสเก็ตก็วางอยู่ ในถุงก็ขนม วันนี้แม่มารับเต็มที่เลย ให้ดูวิวข้างหลังนะคะ ที่เราอยู่ตอนนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก เดี๋ยวบิ๊กบอสกินเสร็จแล้วเราก็จะได้เดินกลับบ้านแล้วนะลูกนะ เราได้เดินกลับบ้านนะ ความสุขของเด็กน้อย ในต่างแดน เด็กน้อยบิ๊กโบ๊ท ให้ดูนะคะ คนก็มาซื้อนะคะ ขนมปังนะคะ แบบว่าเหมือนมื้อเที่ยงอะค่ะ เขาซื้อกันแค่ชิ้นเดียว เขาก็กินกันแค่นั้นนะคะ แบบว่าไม่ได้กินเยอะเหมือนบ้านเรานะคะ แบบส้มตำ ข้าวเหนียวไก่ย่างลาบนะคะ เมื่อกี้ที่ว่ารอนะคะ เดี๋ยวพี่โบ๊ทกินเสร็จเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะลูกนะ กลับบ้านแล้ว โอเค ก็เอาบรรยากาศนะคะ รอบๆเมืองนะคะ แล้วก็ ให้ดูนะคะ บริเวณในเมืองนะคะ ว่าคนที่นี่ ใช้ชีวิตกันยังไงบ้าง แล้วก็ บ้านเมืองสวยขนาดไหน สะอาดขนาดไหนนะคะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆครับ
มัน แม่ปิดก่อน ถ้า
ทำไมครับ อะไรครับ
ให้คนดูบ้านเราได้ปะ
บ้านนะ
ไม่แค่เดินไปแล้วก็ถึงบ้านแล้วก็บอกครับ
อ่าฮะ
ที่บ้านหา
ได้ เอากินเร็วๆเลยครับ
เอาไหมครับ
ให้ใครครับ
แม่
ให้แม่เหรอแม่ไม่เอาแล้วครับ ให้น้องกิน โอเค เดี๋ยวพี่วัดกินเสร็จเดี๋ยวเราไปเดินต่อค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บรรยากาศรอบๆในเมืองนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เทศกาลของ ประเทศเยอรมันนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็ใครรักและชอบเราสองคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เราสองคนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โบไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
I gave you my heart.